หลังจากย้ายมา Como และสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเซเรียอา ชื่อของ Nico Paz ก็เริ่มถูกพูดถึงในวงกว้างอีกครั้ง ไม่ใช่แค่ในอิตาลี แต่ยังรวมไปถึงยุโรปทั้งทวีป จากวันแรกที่ค่าตัวของเขาอยู่เพียง 6 ล้านยูโร ตอนย้ายออกจาก Real Madrid วันนี้มูลค่าในตลาดนักเตะของเขาเพิ่มขึ้นเป็นราวๆ 30-40 ล้านยูโร ตามการประเมินของ Transfer Market และหลายสื่อคาดว่าหากเขายังรักษาฟอร์มการเล่นได้ต่อเนื่อง ตัวเลขนี้อาจพุ่งสูงขึ้นเป็น 50-60 ล้านยูโรในไม่ช้า สื่ออิตาลีถึงกับยกให้เขาเป็นหัวใจเกมรุกของ Como และชื่นชมว่าเป็นการเซ็นสัญญาที่คุ้มค่าที่สุดครั้งหนึ่งของสโมสรเล็กๆ แห่งนี้ ขณะที่สื่อสเปนยังคงติดตาม และจับตาดูอย่างใกล้ชิด เพราะ Real Madrid เองมีเงื่อนไข buyback clause แต่เลือกที่จะไม่ใช้งานในปี 2025 ซึ่งก็ทำให้เกิดคำถามว่าพวกเขาจะเสียดายทีหลังหรือไม่ ไม่เพียงเท่านั้น มีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับอนาคตของ Nico Paz สโมสรใหญ่ในยุโรปหลายแห่ง เริ่มให้ความสนใจทั้งสเปอร์อาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ซิตี้จากพรีเมียร์ลีก รวมถึงอินเตอร์มิลานที่ต้องการเสริมแดนกลางสร้างสรรค์เกม แม้จะมีข้อเสนอเข้ามา แต่ Como ก็ยืนกรานปฏิเสธ เพราะต้องการให้เขาเป็นสัญลักษณ์ของทีม